เริ่มวันนี้บนเตียง จบวันนี้ก็ต้องบนเตียงนะครับ ใกล้ชิด ตามติดชนิดไซส์ซอกคอ ที่นี่ที่เดียว ขอเล่านิดนึง ตอนนี้เกิดอาการอะไรไม่รู้เขาเรียกอาการคิดถึงเชียงใหม่ โคตรคิดถึงเลยครับตอนนี้อยากไปมาก แต่ไปไม่ได้เพราะว่าต้องเล่นละครเวที ก็นี่สัญญากับตัวเองไว้เลยว่าโหทีวีดังมาก สัญญากับตัวเองไว้เลยว่า ถ้าเดี๋ยว เสร็จละครเวทีเมื่อไหร่จะไปพักเชียงใหม่สัก ว่าจะไปสักเดือนหนึ่งฮะ อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่อยู่เชียงใหม่ นานที่สุดเลย ก็จริงๆวันนี้ก็รันทรูละครเวทีเหมือนเดิมนะฮะแต่รู้สึกว่าการซ้อมมันเริ่ม เข้าเนื้อขึ้นเรื่อยๆมันเริ่ม สนุกเริ่มแบบ เหมือนเราเริ่มอินกับตัวละครมากยิ่งขึ้นนะฮะ ใครจองบัตรแล้วเจอผมนะแน่นอนนะราชดาลัย ใครยังไม่จองรีบจองนะครับตอนนี้บัตรขายไป เขาบอก หลายหมื่นใบแล้วนะครับก็ เรามีแค่49รอบซึ่ง ก็รอบหนึ่งจุได้แค่ 1,500 ที่นั่งเท่านั้น หมายความว่า เราก็จะมีอยู่แค่ประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับที่ได้มาดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ถือว่า น่าจะเป็นโอกาสเดียวเพราะว่าผมคิวเต็มด้วยนะฮะเพิ่มรอบจะลำบากมาก ใครชอบละครเวทีหรือใครอยากจะมาดู คุณหลวงอัครเทพก็มาดูเนาะ ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้อะไรเงี้ยโดยเฉพาะคนอยู่เชียงใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณหลวงบินไปหาหลังเล่นเสร็จโคตรคิดถึงนะ สภาพทุกวันนี้กลับบ้านเนี่ยต้องบอกว่าแบบ มันกลับมาพร้อมความเหนื่อย เหนื่อยทั้งสมองเหนื่อยทั้งตัวนะครับเพราะว่าเราเล่นนี่เราก็ต้องเล่นแบบเล่นทั้งตัวเลย แล้วตอนนี้สิ่งที่แบบเป็นปัญหาก็คือเสียงอะเสียงยังแบบ3 วันดี4 วันไข้ ก็ลุ้นกันระทึกเลยฮะเนี่ยว่ายังไงเนี่ยวันจริงป่วยขึ้นมานี่แบบโอ้โห นึกไม่ออกร้องยังไง อัลบั้มใหม่หลังจากจบ ทวิภพก็ต้องทำอัลบั้มใหม่ด้วยนะฮะ ตอนนี้มีเพลง ช้า เพิ่ง ได้เนื้อทำนองมาก็ เพราะมากคิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับช่วงปลายปีมากๆนะฮะ ก็เดี๋ยวคงได้ฟังกัน กับอัลบั้มเดี่ยว ภายในรอบ 8 ปีครับ ของผมอีกครั้งหนึ่งกับอัลบั้มนี้ คิดแล้วขนลุกนะไม่ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวๆมา 8 ปี ชุดนี้กลับมาเขาบอกว่าจัดเต็ม อยากจะทำให้มันเป็นอัลบั้มที่ดีที่สุดในชีวิต ก็ใคร ติดตามอยู่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ล้ามาเยอะแล้วอะล้ามาทั้งวันละ คงขอนอนแบบสบายๆ พรุ่งนี้ก็เที่ยงก็ต้องไปเรียนการแสดงอีกนะฮะ ก็ใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก็ ยังไงหลับฝันดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Dome Pakorn Lam ออนไลน์มาตลอด แล้วก็ผมก็ยังจะถ่ายคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดูได้ทั้งทาง YouTube Channel Dome Pakorn Lam ออนไลน์ หรือว่า Dome Pakorn Lam ออนไลน์ในซักทีวีนะครับ กับช่วงไซซอกคอ วันนี้ลาไปก่อน พรุ่งนี้ เจอกันใหม่ อาจจะเป็นสถานที่นี้ที่เดิม บนเตียงของข้าพเจ้า บ๊ายบาย